อ่ะเดี๋ยวมาเยี่ยมรังนกเขากันหน่อยฮะวันนี้วันที่สิบห้า เดี๋ยวดูว่า เขาอยู่ไหม โอ้โหนะเห็นเลยเห็นเลยมองเห็นเลยฮะนะ นี่ นี่หน้าตาสดใสอยู่เนี่ยนี่ โอ้โหนี่ จะเอ๋ นี่เป็นไงโอ้โหดูวันนี้ ท่าทางเตรียมพร้อมเลยเนี่ย
ช่องจิตในสารพี
เป็นไงลูก
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ Day สิบห้านะก็คือสิบห้าวันที่เขา ฟักออกมาจากไข่ เมื่อกี้มองเห็นแล้ว ว่ายังอยู่นะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยไปทักทายเขาหน่อยนะ อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้นะ เดี๋ยวถ้ายังอยู่พรุ่งนี้ก็จะมาเยี่ยมอีกนะจนกว่าที่เขาจะสามารถบินได้หรือว่าเห็นเขาบินไปกับแม่ของเขานะ ไปเดี๋ยวเราไปเยี่ยมกัน อ่าดูฮะดูหน้าตาสดใส พร้อมที่จะบินแล้วนะ เนี่ย เนี่ยก็เป็นวันที่สิบห้านะ ทั้งที่เขา ฟักออกมามาดูโลก นี่ ดูเนี่ยความพร้อมของเขา เดี๋ยว เดี๋ยวทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย เป็นไง อ่ะนะจิ๊บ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 นี่ เนี่ย นี่ อาจจะอาจจะอาจจะนั่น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  นั่นดูฮะ ดูความเป็น นักสู้นะ นี่นี่นี่ขู่แล้ว อ่ะมานะ อาจจะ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  น่ะอันแน่กลางเลย พร้อมสู้พร้อมสู้เออ อ่ะ พอละดูแค่นี้แหละนะ ไม่อยากไปรบกวนเขาเยอะ คิดว่าน่าจะพร้อมแล้ว ก็น่าจะรอแม่มารับนะ ดูฮะ ดูตามีแววนะ แววนักสู้ นี่ นกเขาใหญ่ อ่ะก็ ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะ อ่ะ บ๊ายบาย นี่ได้ยินเสียงแม่หรือเปล่า